ก็สวัสดีครับ วิดีโอนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการ stake เหรียญ ADA บน Yoroi Wallet ครับ หรือว่าใครจะอ่านว่า ADA ก็ได้นะครับ แล้วก็ Yoroi บางคนก็อ่านว่า Yoroi นะครับ เดี๋ยวผมลองเอาไปแปลดูนะครับ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยมันก็จะอ่านว่า Yoroi นะครับ
Yoroi.
แต่ถ้าเป็นญี่ปุ่นเนี่ยมันจะอ่านว่า Yoroi
鎧、
นะครับ
鎧。
ในวิดีโอนี้ผมจะขอเรียกมันว่า Yoroi แล้วกันนะครับสำหรับใครที่เรียกอย่างอื่นก็เม้นด้านล่างวิดีโอตรงคอมเมนต์ได้เลยครับ เหรียญ ADA เนี่ยมันจะเป็น POS นะครับ ดังนั้นมันสามารถนำไป stake ได้ครับ Yoroi ที่เราจะ stake ก็มันจะเป็นที่ผมจะแนะนำมันจะเป็นอยู่บน Google Chrome นะครับ เป็น extension ตัวนี้ครับ ลองเข้าบทความนี้นะครับ แล้วก็กดตรงนี้ครับ หรือว่าพิมพ์จาก Google Google ก็ได้นะครับ เราสามารถดาวน์โหลดนะครับ ในที่นี้ก็ให้เป็น Chrome ไปนะครับ หรือว่ามี Android ด้วยครับ อันนี้เป็นหน้าตาเว็บนะครับ เราก็ดาวน์โหลดแล้วก็ทำการติดตั้งครับ จากนั้นมันก็จากนั้นก็โอนเหรียญ ADA เข้าไปครับ ในที่นี้ผมมีแล้วนะครับ ผมก็ยังไม่ไม่ได้ติดตั้งมาให้ดูนะครับ ผมกดเข้าไปแล้วก็ตรงนี้ตรงนี้เป็น wallet ผมนะครับ ในที่นี้ผมผมได้ทำการ stake อยู่แล้ว แต่ว่าตอนนี้ผมจะมาจะเปลี่ยนจะเปลี่ยน pool นะครับ ซึ่งที่ผม stake ไปจะเห็นว่ามันจะมีขาดช่วงที่มันมันไม่ได้ reward นะครับ อย่างเช่นว่ายุคที่ สอง สาม สี่ กับ สอง ห้า หนึ่ง เนี่ยมันไม่ได้มันไม่ได้ reward นะครับ ผมก็จะทำการเปลี่ยนครับ วิธีการเปลี่ยนเนี่ยมันมันก็เหมือนกับการ stake ครั้งแรกเลยครับ เราจะมาดูวิธีการครับ ให้ไปที่ delegation list นะครับ ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ที่ผม stake ผม stake อยู่ที่ pool นี้นะครับ ADA Pop อันนี้ผมจะจะทำเหมือน stake ใหม่เลยนะครับ ผมก็มาที่ตรงนี้ครับ delegation list แท็บนี้ครับ เดี๋ยวรอสักครู่ครับ มันก็จะมี list ของ pool มาให้นะครับ ก็มีเต็มเลยนะครับ อันนี้มันก็จะเรียงมาให้ระดับหนึ่งนะครับ เราจะเห็นว่ามันมีมาเยอะเลยนะครับ แล้วแต่ที่เราจะเลือกว่าเราต้องการ stake pool ไหนนะครับ หรือว่าใครมี pool ที่สนใจอยู่แล้วก็สามารถค้นตามชื่อนี้ได้เลยครับ หรือว่าใครที่ยังไม่มีก็สามารถดูข้อมูลแล้วก็เลือกได้นะครับ ข้อมูลแรกก็เป็น อาร์ โอ เอ ครับ ก็คือการ return สามสิบ วันล่าสุดครับว่า สามสิบ วันล่าสุดเนี่ยมัน return ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เราสามารถดูตามนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ pool size ครับว่ามันมีกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ จากนั้น cost ครับ cost นี่ก็เป็นไอ้ fix ครับ ไอ สามสี่ศูนย์นี่คือมันมัน fix ไว้นะครับว่าทุกๆ pool เนี่ยขั้นต่ำมันจะเก็บ สามสี่ศูนย์ ไปนะครับ แล้วก็เปอร์เซ็นต์ข้างหน้าคือ pool จะเก็บเพิ่มนะครับ เห็นว่าบาง pool ก็เก็บไป สอง สองเปอร์เซ็นต์ บาง pool ก็เก็บไป สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ บาง pool ก็ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรครับ บาง pool ก็ไม่เก็บเลยอย่างเงี้ยครับ แต่อาจจะมีมาแก้ทีหลังได้นะครับ มันจะมีบาง pool ที่แบบไม่เก็บเลยแล้วก็มันมาแอบเปลี่ยนทีหลัง มันมาแอบเปลี่ยนเปอร์เซ็นต์ทีหลังอะไรเงี้ยครับ เราต้องเช็คบ่อยๆครับ หรือไม่ถ้าเราไม่อยากเช็คบ่อยๆเราก็ดู pool ที่น่าสนใจแล้วก็ดู pool ที่เปิดมาแบบนานๆอะไรเงี้ยครับ แล้วก็มาดูตรงนี้ครับ ที่น่าสนใจคือตรงนี้ครับ มันเป็นการจำนำเหรียญครับ ลองเอาไปแปลดูครับ มันจะเป็นการจำนำเหรียญว่าจำนำอันนี้ pool เนี่ยมันเอาเหรียญไปจำนำกี่เปอร์เซ็นต์เอาเอาเหรียญเหมือนกับเอาเหรียญไปวางไว้นะครับ อันนี้ผมลองเลือกดูนะครับ ลองไปดูอันแรกครับ เราก็ดูอาจจะเข้าไปดูเว็บไซต์นะครับว่าเว็บไซต์มีความน่าเชื่อถือหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ดูความอิ่มตัวครับ อันนี้เป็นกราฟครับ ดูว่าจะเห็นว่า Delegator จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ไปดูบล็อกครับ ก็จะเห็นว่ามันจะปิดบล็อกได้ตลอดเลยนะครับ อันนี้ก็มีความน่าสนใจครับ แต่ผมก็ขอดูสักสองสามอันครับ เผื่อให้เลือก ให้เลือกครับ ไปสักสองอันแล้วกันลองดู ลองดู pool นี้ครับ ลองเข้าไปดูเว็บไซต์ดู เห็นว่าหน้าตาเว็บไซต์ก็ดูดีใช้ได้ครับ มีเปอร์เซ็นต์ uptime ว่าอยู่ที่ไหน support monitor มีเซิร์ฟเวอร์อะไรพวกนี้ครับ แล้วก็ยังมีโซเชียลครับ โซเชียลก็สำคัญนะครับ ลองดูว่ามีคนโซเชียลเนี่ยมัน active หรือเปล่า active บ่อยไหมอะไรเงี้ย อันนี้มีแค่ Twitter กับ Instagram นะครับ ดูวันนี้มี Twitter Instagram Facebook แล้วมี Discord ด้วยนะครับ ลองดูวันนี้ ลองดูเว็บไซต์อันนี้มีแบ่ง pool pool ไอ ดี มาให้เลยนะ แต่ว่าอันนี้มันสร้างมาหลาย pool นะครับ สี่ pool อันนี้ก็น่าสนใจนะครับ แต่ผมก็เลือกอันอย่างหนึ่งเพราะว่าดูแล้วมันก็ไม่ค่อยต่างกันไป อันนี้เปอร์เซ็นต์ สี่จุดหก อันนี้เปอร์เซ็นต์ สี่จุดเก้า ข้อพอๆกันนะครับ แต่นี้ค่าธรรมเนียมมันเก็บแค่ หนึ่งจุดห้า เองนะครับ ผมจะเลือกอันนี้แล้วกันครับ ใครสามารถสามารถเลื่อนดูเยอะๆได้นะครับ แต่อันนี้ผมก็เลือกอันนี้แล้วกันครับ จากนั้นผมก็ delegate ครับ กด delegate มันก็จะบอกว่าจำนวนเนี่ยก็คือตรงนี้ครับ ค่าเนี่ยนี่คือค่าธรรมเนียมครับ ผมมี ห้าหนึ่งศูนย์ เอ ครับ แล้วก็จากนั้นก็ใส่ password ครับ ลองดูครับ รอสักครู่นะครับ มันก็บอกว่า successfully นะครับ สำเร็จแล้วนะครับ แล้วก็ไปที่ dashboard ตอนนี้ผมเปลี่ยนจากนี้นะครับ N E D S หนึ่ง ลอง refresh ใหม่ครับ อ่านี่ครับ เปลี่ยนอันนี้เปลี่ยนแล้วครับ ลองไปดู transaction ครับ เมื่อกี้ผมก็ มันก็คือ transaction นี้นะครับ เวลาเปลี่ยนมันก็จะมีค่าธรรมเนียมนิดนิดนึงนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดหกหนึ่ง อะไรเงี้ยครับ แค่นี้เราก็ พอมัน ขึ้นตรงนี้ล็อกแสดงว่ามัน stake เสร็จแล้วนะครับ เราก็รอรับ reward ครับ เรามาดู reward ที่จะได้รับกันก่อนครับ สมมติว่า เราไปดู ดูตรงนี้ก็ได้ครับ เวลาเรา stake ไปเนี่ย มันจะได้รับ reward ที่จะได้รับมันจะถัดไปประมาณ สองถึงสี่ reward นะครับ มันถึงจะได้รับ reward สองถึงสี่ ยุคครับ ถึงจะได้รับ reward ต้องรอประมาณ สองถึงสี่ ครับ เพราะว่าเวลาเราเราเราไอ้ delegate ไปเนี่ย มันจะต้องรอการ snapshot ครับ แล้วก็จะต้องรอ reward ครับ แล้วถึงจะ คำนวณ reward ออกมา แล้วถึงจะได้รับ reward reward ครับ ก็รอประมาณ สองถึงสี่ ครับ เรามาดูย้อนหลังของที่ผม ที่ผมได้ stake ไปครับ ผม ผมโอนมา ห้าร้อย ADA นะครับ เมื่อวันที่ สิบ วันที่ เก้า เดือน สิบเอ็ด ครับ จากนั้นผมก็ ผมก็ทำการ stake นะครับ stake ก็คือ transaction นี้นะครับ ลองไปดูครับว่า ว่ามันอยู่ที่ epoch ที่เท่าไหร่ ลองไปวิวดูดู วันที่ เก้า เดือน สิบเอ็ด อ๋อไม่ใช่ตัวนี้ครับตัวที่ ต้องไป ต้องไป Cardano Scan ครับ แล้วก็ไปที่นี่ครับ epoch ณ ปัจจุบันมันอยู่ที่ สองหกเก้า ครับ แต่เดี๋ยวผมไปดู transaction ที่ผม stake ครั้งแรกเมื่อวันที่ เก้า เดือน สิบเอ็ด ลองไปดูวันที่ เก้า เดือน สิบเอ็ด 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 ที่ เก้า ก็อยู่ระหว่าง อยู่ผม stake เมื่อ epoch ที่ สองสองแปด นะครับ สองสองแปด วันที่ เก้า เดือน สิบเอ็ด ก็อยู่ระหว่างนี้ครับ จากนั้นพอเริ่ม สองสองเก้า เนี่ย มันก็จะทำการ snapshot ครับ สองสองเก้า ก็ทำการ snapshot แล้วลองมาดู reward ที่ผมได้นะครับ ผมได้ reward ที่ reward ครั้งแรกเลยนะครับ ที่ epoch ที่ สองสามศูนย์ นะครับ ก็คือผมจะได้ reward ที่ epoch นี้เลยนะครับ สองสามศูนย์ นะครับ ผมทำการ stake ตรงนี้ครับ สอง สอง สองสองแปด แล้วก็ สองสองเก้า มันก็จะทำการ snap snapshot ครับ แล้วก็มันก็จะแจกจ่ายให้ สองสามศูนย์ ครับ แต่แต่บางครั้งมันอาจจะเลยไป สองสามหนึ่ง หรือ สองสามสอง ได้ครับ ก็รอนิดนึงครับ โอเคครับสำหรับวิดีโอนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้ครับ ใครมีคำถามอะไรก็ฝากไว้ ที่คอมเมนต์วิดีโอเลยนะครับ หรือว่ามีคำแนะนำอะไรก็ ฝากไว้คอมเมนต์ที่วิดีโอได้เลยครับสำหรับวิดีโอนี้ก็ขอบคุณครับ เจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ